สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาน้องไหมแก้ว น้องไหมแก้วฝันดี ติดตามน้องไหมแก้วโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่16มิถุนายน65น้องไหมแก้วว่าผีแม่ลูกอ่อน ผีแม่ลูกอ่อนมากับผีแม่ชี ผีแม่ชีนั่นไปนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ ได้เลขมา มาบอกน้องไหมแก้ว ฟ้าวมาบอกน้องไหมแก้วเลยค่ะท่านผู้ชม น้องไหมแก้วว่าผีแม่ชีว่า เลขตัวนี้เป็นเลขของแท้ เลขของแท้สองโตวสิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปเบิ่งคลิปของน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องไหมแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย จังเป็นจังบุญจังกุศลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะน้องไหมแก้วเพิ่นมาทำบุญอยู่วัดครับ เพิ่นมาทำบุญ อาจสิมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะเพิ่นมาทำบุญให้ผีแม่ชีอีกแล้วว่าซั่นเป็นโค้งสุดท้ายน้องไหมแก้วมาทำบุญติบ่ครับ
จ้า
โอ้ยมาทำบุญกับครอบครัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สาธุสาธุสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้ออันน้องไหมแก้วฝันว่าจังได๋ก็ครับเว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
ฝันว่าผีแม่ชีมาหาแล้ว
ผีแม่ชีมาหา
จ้า
เพิ่นมาว่าจังไดเนาะ
เพิ่นมาหาหนูเพิ่นมาบอกว่าขอบคุณหนูหลายๆที่เฮ็ดบุญไปให้แม่ชีแล้วก็ผีทั้งหลาย อยู่ในวัดผีแม่ลูกอ่อน
ครับ ครับ
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นหาตัวเลขมาให้
ครับ
เพิ่นกำลังนั่งจำศีลอยู่
โอ้เพิ่นนั่งจำศีลภาวนา
จ้า
ครับน้องไหมแก้วเพิ่นว่าจังไดครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เลขมาแล้ว
ได้เลขมาแล้ว
จ้า
โอ้ครับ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 
เป็นเลขของแท้
เป็นเลขของแท้อีก
จ้า สีแดงจึ่งคื่งเลย
ตัวสีแดงเบิดบ่ครับ
จ้า
โอ้ยสาธุสาธุเนาะครับท่านผู้ชม เป็นเลขของแท้ก็คือตัวนี้แน่นอนถูกแน่นอนตัวเนาะ
เป็นเลขของแท้จ้า
เพิ่นว่าจังซี่
จ้า
โอ้เพิ่นว่าเป็นเลขของแท้ซื่อๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเป็นเลขจักตัวอีหล่ะ
เป็นเลขสองตัว
เป็นเลขสองตัว อืม ผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นบอกบ่
ผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นบ่ได้บอก ผีแม่ชีเพิ่นบอก
เพิ่นบอก FC ได้บ่ว่าเพิ่นบอกจังได
เดี๋ยวหนูสิเขียนให้
โอ้สิเขียนใส่กระดาษให้เนาะ
จ้ะ
ครับครับครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงสิเตรียมกระดาษให้น้องไม้แก้ว เขียนฝาก FC เนาะครับเนาะ อัน เห็นปู่บ่เห็นปู่คุ้มวัดบ่
เห็นอยู่จ้ะ
เพิ่นว่าจังไดบ่
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดเพราะเพิ่นบ่เห็นหนู
โอ้เพิ่นบ่เห็นหนูมีแต่หนูเห็นเพิ่น
จ้ะ หนูแค่เดินมาเห็นเพิ่นซื่อๆ
ครับครับครับเดินมาเห็นเพิ่นเนาะ ครับ สั่งเป็นสั่งบุญสั่งกุศลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมาทำบุญอยู่วัดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณต่างๆที่ล่วงลับเนาะครับเนาะ ให้น้องไม้แก้วไปเขียนตัวเลขกันเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมเนาะ แก้วพร้อมแล้วบ่ครับ
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะสมุด กับปากกาสีแดง ก็เตรียมให้น้องไม้เรียบร้อยครับ เอาน้องไม้เขียนเลยครับ เขียนให้เบิ่งแหน่เพิ่นบ่บอกแนวใดเนาะผีแม่ชีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวๆๆตั้งครับ เขียนเลยครับ เพิ่นเขียนให้แนวนี้เด้อครับท่านผู้ชม นี่ๆๆเป็นเลขสองตัวสีแดงเลยบ่ครับน้องไม้แก้ว
สีแดงเลย
ครับผม เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมนี่ก็สิบ่เว้าหรอกครับเนาะเพิ่นว่าของแท้แม่นบ่
ของว่าของแท้
เป็นเลขของแท้ครับท่านผู้ชมเป็นเลขของแท้ เป็นเลขของแท้เลขสามตัวบ่มีเนาะ ครับผม อันเว้าได้บ่นี่คือตัวเลขหรือบ่เว้า
เว้าได้อยู่จ้า
เอาบ่ออกจากปากน้องไม้แก้วดีกว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวเลขตัวใดน้องไม้แก้วเอาคิดเบิ่ง กำลังนับนิ้วครับท่านผู้ชม <laughs> กำลังนับนิ้วอยู่
7 7 9
79เนาะ เป็นเลข79ครับท่านผู้ชม79 79ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเด้อครับงวดวันที่16มิถุนายนพศ2565ครับ ผีแม่ชีเพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เป็นเลขของแท้เพิ่นว่า นี่ล่ะครับ งวดว่างหันก็โอ้ ก็มีโชคกันมีโชคมีลาภอยู่เนาะครับเนาะผู้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงครับ งวดนี้ก็มาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายของน้องไม้แก้วครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องไม้แก้วได้หลายที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC กับเบาแอมเราทง
ทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องไม้แก้วหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก FC ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลข ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เลขแต่ละมื้อแต่ละวันที่น้องไม้แก้วให้เลขพี่แม่ลูกอ่อน เลขพี่แม่ชี ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังตัวเลขของน้องไหมแก้วกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องไหมแก้ว น้องไหมแก้วบอก 7979 ผีแม่ชีนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ เห็นตัวเลข ฟ้าวมาบอกน้องไหมแก้ว 7979 นี่ของแท้ ของแท้ แม่ชีว่า บอกน้องไหมแก้ว สีแดงจึ่งคื่ง เป็นของแท้เด้อน้องไหมแก้ว ผีแม่ชีบอก 7979 ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้ผีแม่ลูกอ่อน ผีแม่ลูกอ่อนมาบอกน้องไหมแก้ว 562 562 อันนี้ผีแม่ชีรอบสุดท้าย โค้งสุดท้ายที่มาติดตามน้องไหมแก้ว อันนี้ผีแม่ชีรอบแรก รอบแรกที่บอกน้องไหมแก้ว 113 113 48 48 อันนี้รอบโค้งสุดท้ายที่มาติดตามน้องไหมแก้ว ผีแม่ชีว่าของแท้ 7979 อันนี้ของผีแม่ลูกอ่อน 562 ก็เอาไว้เป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ